มาหรือไม่มาคริสเตียน มิลเลอร์นักวิ่งสหรัฐเจ้าของสถิติ 9.93 วินาทีมาวัดบิว ภูริพล เปิดตัวเบิร์ดวีรยุทธ์แดนขนบเสริมทัพ 4x100 ไทย เปิดโปรแกรมวันแข่งขันกรีฑา U20 เวลาไทย รายการ 100 เมตร และ 4x100 เมตรชาย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง My Name is กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ผมกลับมาทำนะครับ ตอนนี้ก็จะทำคลิปต่อเนื่องอย่างที่เคยได้บอกไปนะครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ การแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกครับรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับ ก็จะแข่งขันที่ประเทศเปรูนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมกรีฑาไทยนะครับ โปรแกรมแข่งขันก็เดี๋ยวจะบอกให้หมดเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปฟังกันนะครับ ผมรบกวนทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่ายอด Subscribe เนี่ยมีผลกับช่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครติดตามแล้วสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อให้กำลังใจผมได้เช่นกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของคริสเตียน มิลเลอร์ก่อนเลยนะครับ ก็ถามกันมาเยอะนะฮะว่ามิลเลอร์ที่เป็นนักกรีฑาดาวรุ่งชาวสหรัฐนะครับวัย 18 ปี ที่เคยทำสถิติครับวิ่ง 100 เมตรได้ที่ 9.93 วินาทีเมื่อเดือนเมษายน ในรายการ PURE Athletics Elite Meet นะครับที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา แล้วก็สร้างสถิติเป็น Personal Best ของตัวเองในปีนี้นะครับ แล้วก็ทำไมถึงไม่มีชื่อใน Entry List ในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าทางมิลเลอร์เนี่ยวิ่งที่ทำสถิติได้ 9.93 วินาทีเนี่ยตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 17 นะครับ แล้วก็ สร้างสถิติใหม่นะครับในการแข่งขันวิ่ง ในระดับ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับสถิติ 9.93 วินะฮะก็ถือว่าน้อยที่สุดนะครับดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ แล้วก็สร้างสถิตินะครับ เป็น สถิติที่ดีที่สุดของนักกีฬาอเมริกันในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีด้วยนะครับ โดยทำลายสถิติ 9.97 ของ เทวันบรัมเมลนะครับที่ทำได้ตั้งแต่ปี 2014 นะครับก็ถือว่าเป็นนักกรีฑาที่ได้รับการจับตามองอย่างมากครับสำหรับคริสเตียน มิลเลอร์หลังจากที่เขาระเบิดฟอร์ม ทำสถิติ 100 เมตรชายได้ที่ 9.93 วินาทีนะครับ ก็จริงๆ ตอนที่เขาทำได้เนี่ยเขาอายุ 17 ปีอย่างที่บอกไป แล้วก็วันนั้นเองเนี่ยลมก็มีส่วนช่วยด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือลมเนี่ยบวกเยอะนะครับ บวก 1.6 นะฮะ เกือบเกือบ2เหมือนกัน แต่ว่าโอเคครับไม่ว่ากันก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดี แล้วก็ต่ำ10ของเขานะครับ กลายเป็นสถิติที่ดีที่สุดของนักกรีฑา รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีของโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ถามกันมาครับว่าทำไมคริสเตียน มิลเลอร์นะครับนักกรีฑาสหรัฐคนนี้ ทำไมถึงไม่มาแข่งในรายการกรีฑาชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่เปรู ซึ่งนักกีฬาไทยนำโดยเจ้าบิว Puripol BOONSON เนี่ยจะลงแข่งนะครับ ก็ ผมไปดูหลักๆเนี่ยน่าจะมี 2 เหตุนะฮะสองสาเหตุหลักๆ ที่เขาไม่ได้มาเพราะว่าไปดู entry list ล่าสุดวันนี้ ก็ยังไม่มีชื่อเขาอยู่ดีครับ ซึ่งก็คิดว่าคงไม่ได้มาแล้วนะฮะ ก็ไปดูสาเหตุหลักๆเนี่ย เรื่องแรกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมิลเลอร์เนี่ยเป็นดาวเด่นในโรงเรียนระดับมัธยมของสหรัฐนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ เขาได้ตัดสินใจครับทิ้งสิทธิ์ในการเล่นระดับ NCAA นะครับที่มหาวิทยาลัยจอร์เจียนะครับแล้วก็ไปเลือกที่จะ เป็นนักกีฬาอาชีพเป็นนักกรีฑามืออาชีพแทนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มอีกนิดนะครับ NCAA ครับคือหน่วยงานที่ไม่แสวงผลกำไรของสหรัฐ ซึ่งมีหน้าที่พัฒนาศักยภาพเยาวชนในสหรัฐที่เข้าสู่กระบวนการการพัฒนานะครับในฐานะนักกีฬาผ่านการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็เข้าใจง่ายคือ NCAA เนี่ยคือองค์กรที่มีหน้าที่สร้างนักกีฬาในระดับมหาวิทยาลัยนะครับวางรากฐานแล้วก็สร้างศักยภาพให้โดดเด่นที่สุดนะครับเพื่อต่อยอดให้นักกีฬาเติบโตแล้วก็มาเป็นกำลังหลักของทีมชาติได้หรือว่าไปเล่นอาชีพได้นะครับแต่ว่าทางมิลเลอร์เนี่ยได้ตัดสินใจว่า ไม่อยากจะเดินทางสายนี้นะครับแล้วก็มีการโพสต์ ใน Twitter นะครับว่าหลังจากปรึกษาครอบครัวแล้วนะครับก็ได้ละทิ้งสิทธิ์นะครับในการเล่นใน NCAA และมุ่งสู่การเป็นนักกรีฑามืออาชีพแบบเต็มเวลานะครับคือ NCAA เนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยดูแล้วอาจจะเรียนต้องเรียนด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าพอไปมุ่งสู่การเป็นนักกรีฑามืออาชีพเนี่ย เขาจะไปอยู่ทางไหนต่อนะครับ เรียนไปด้วยหรือเปล่าหรือเรียนแบบ เรียนไม่มากหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่า ก็สุดท้ายเขาไม่ได้อยู่ใน NCAA แล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับเหตุผลปัจจัยที่2เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความผิดหวังครับ ที่เขาเนี่ยไม่ติดทีม 4x100 โอลิมปิกเกม 2024 ที่ผ่านมากับทีมชาติสหรัฐนะครับเขาทำเวลาคัดมาเนี่ย จบอันดับ 5 นะครับแต่ว่าทางทีมงานโค้ชของสหรัฐเนี่ย ไม่ได้เลือกเขาไปติดทีม 4x100 นะครับเนื่องจากมองเขาว่ามีประสบการณ์ยังไม่มากพอนะครับ หรือสุดท้ายแล้วเขาอาจจะบาดเจ็บก็ได้นะครับเพราะรายการระดับนี้เนี่ยไม่มีใครไม่อยากมานะครับ ก็ไม่แน่ใจว่านี่เป็นอีกเหตุผลหรือเปล่านะครับที่ทำให้เขาไม่มาแข่งขันในรายการกรีฑาU20 ชิงแชมป์โลกที่เปรูนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับนอกเหนือจากบิว Puripol BOONSON แล้วครับที่จะแข่งขันในรายการ 100 เมตรนะครับแล้วก็ 4x100 เมตรนะฮะก็ 200 สุดท้ายบิวตัดสินใจไม่ลงแข่งนะครับแข่งแค่รายการ 100 เมตร แล้วก็ 4x100 นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าอาจจะเยอะเกินไปนะฮะอาจจะทำให้ล้าได้ก็เหลือแค่ 2 รายการพอนะครับทีนี้นะครับเราไปดูทีมผลัดทีมนี้นิดนึงครับ ทีมผลัด 4x100 ทีมนี้นะครับก็นำมาโดยบิว Puripol BOONSON นะครับซึ่งน่าจะเป็นไม้4นะส่วนผมอยากให้จับตามองนะครับเจ้าเบิร์ด วิรยุทธ์แดนขนมนะครับคาดว่าจะเป็นไม้ที่ 2 เพราะว่าเขาวิ่ง ทางตรงได้ดีแต่ว่าวิ่งทางโค้งก็ดีเหมือนกันนะฮะ วิรยุทธ์แดนขนบเนี่ย อายุ 17 ปีนะครับ คือแจ้งเกิดตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับตอนนั้นผมไปทำข่าวการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับที่ราชบุรีฮะราชบุรีเกม แล้วเบิร์ดเนี่ยวันนั้นเนี่ย นะฮะได้ไปถึง4เหรียญทองด้วยกันนะครับทั้งรายการ100 เมตร 200 เมตรแล้วก็ รายการผลัดเมดเล่แล้วก็4x100 เมตรนะครับก็ถือว่า เป็นนักกีฬาที่ โดดเด่นมากๆนะครับในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนั้นนะครับเมื่อเดือนมีนาคม หลังจากนั้นเบิร์ดก็เริ่มไปแข่งขันต่างประเทศบ้างนะครับติดทีมชาติ ชุดอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับไปแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย นะฮะแล้วก็ได้เหรียญทองรายการ 200 เมตรนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับที่ดูไบนะฮะก็อันนั้นเป็นผลงานที่โดดเด่นมากๆนะครับในระดับนานาชาตินะครับ เหรียญทอง U20 ชิงแชมป์เอเชียนะครับเบิร์ดวีรยุทธ์แดงขนบอายุ 17 นะครับเป็นรุ่นน้องบิว ภูริพล 1 ปีแล้วก็ ผมเคยสัมภาษณ์นะครับน้องก็บอกว่ามีบิวเนี่ยแหละครับเป็นไอดอลของเขานะฮะก็ตอนนี้ เขาได้มาอยู่ในทีมเดียวกันแล้วนะครับรวมทีมกันแล้วนะครับทีมชุดนี้ครับนอกเหนือจากบิว ภูริพล เบิร์ดวีรยุทธ์นะครับก็มีสราวุธนวลศรีชุติทัศน์พฤกษ์สรนันท์ภูริพัฒน์พลจรและก็ณัฐพลสุขเกษมนะครับก็จะแข่งขันในรายการ4x100 เมตรชายนะครับก็ดูโปรแกรมกันนะครับ โปรแกรมนะฮะ จะเริ่มวันที่ 27 นี้เลยนะครับเวลา 5 ทุ่มเวลาไทยนะครับ ดูได้ทางช่อง World Athletics นะฮะช่องกรีฑาโลกนะฮะน่าจะใช่นะ เพราะคราวที่แล้วก็ดูในช่องนี้เหมือนกัน ก็ย้ำโปรแกรมนะครับวันแรกเลยครับ 27 สิงหาคมเวลา 5 ทุ่ม 10 นาทีเวลาประเทศไทยนะฮะวิ่ง 100 เมตรชายรอบคัดเลือกนะครับบิวลงแข่งขันแน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อนะครับเช้าวันที่ 28 สิงหาคมครับเวลา 5:07 นาที วิ่ง 100 เมตรชายรอบรองชนะเลิศนะครับ แล้วก็ เช้ามืดนะครับวันที่ 29 สิงหาคมครับเวลา 6:47 นาทีนะครับวิ่ง 100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศนะครับโอ้ลุ้นกันช่วงเช้าเหมือนตอนนั้นเลยนะฮะที่ก่อนหน้านี้ที่แข่งนะครับครั้งนี้เนี่ยแข่งที่เปรูก็เวลาเช้ากว่าเรานะครับ12 ชั่วโมงพอดีแล้วก็ต่อด้วยรายการ4x100นะครับคืนวันที่ 30 สิงหาคมครับต่อเช้าวันที่ 31 ตี 1นะฮะ คิดซะว่าคืนวันที่ 30 แล้วกันตี 1 5 นาทีนะครับ4x100 เมตรชายแล้วก็เช้าวันที่ 1 กันยายนครับเวลา 5:55 นาที วิ่ง4x100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศครับเป็นกำลังใจให้กับ นักกรีฑาทีมชาติไทยกันนะครับแล้วก็ถ้าไม่ติดอะไรนะครับผมก็จะมาไลฟ์สดแล้วก็บรรยายช่วงที่น้องๆแข่งขันให้ฟังกันนะครับ